ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ใต้ร่มต้นมะขามนะคะ จะเป็นชิงช้าอยู่หลายตัวนะคะ
มึงเคยดูนี่ป่ะ
เพื่อน
ไอ้พวกถ่ายถ่าย
เล่นอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
ที่มีพวกกล้องถ่ายตามงานอ่ะแล้วมีคนเดินผ่านเงี้ย
ไอ้กึดเหนื่อยคนเดียว
เออผ่านกล้องผ่าน
อยู่ข้างหลัง โอ้สัมภาษณ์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 นี่ป่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิ
สัมภาษณ์ว่าอะไรอะสนุกไหมคะ
มาสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เฮ้ยสัมภาษณ์
ว่าว่าอะไรคะ สนุกไหม
เอ็กต้าเอ็กต้า
สนุกค่ะ เอาอย่างนี้ด้วยโอเคด้วย อะไรวะ อ๋อไอ้ต้าอะไรอย่างนี้เหรอ
ดูเด็ก ออกกล้องเอ็ก เอ็ก เอ็กตามันต้องเป็นเดินผ่านดิวะได้เท่าไหร่ห้าร้อยทั้งวัน
ไอ้เก่งทำท่าเก๊กอย่างนี้ด้วยทำมืออย่างนี้ด้วย
มันมันยืนอยู่ข้างหลังเวลานักข่าวพูดแล้วยืนอยู่ข้างหลัง
พื้นที่นะคะสำหรับการทำงานของพวกเรานะคะ จะเป็นของกลุ่ม วัยรุ่นนะคะ
แดดร้อนน้อยเฮ้ย
ด้านล่างนะคะจะเป็นกลุ่มของผู้ของเด็กนะคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่คิดจะ
โอ้ยแล้วเฮียแล้วก็เถื่อนไม่ใส่เสื้อ เอ็กตา
ด้านหลังจะเป็น
เด็กแว้นแถวนี้นี่หว่า
น้องๆนะคะ
กด แค่ยกกล้องอย่างเดียวเอลืมกด
ด้านนู้นจะเป็น
ที่โดน
ผู้สูงอายุนะคะ
เดินหนีพ่อเหรอเออว่ะ
อายุมีคนเรือแล้วผู้สูงอายุ
ที่ยกอยู่คนเดียว
กูไม่เคยออกเขาเลย
คิวโดน
ขอสักหน่อย
ที่ทำ
มาเดี๋ยวเพื่อนถ่ายให้
โอ้นี่ไม่ได้
ไม่
เวลาคิวเหรอ